สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMIN TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นอัดคลิปเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราจะมาดูคาดการณ์กันดีกว่าว่า อ่า เราควรจะลงทุนอะไรบ้าง ตอน ตอนนี้เรา เรา เรา เราจะทำอะไรดี เพราะว่าหนึ่ง อ่า เศรษฐกิจผมมองว่ามัน มันไม่ได้ไปดีกว่านี้แน่ๆ ทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าเป็นเพราะว่า ไวรัสโควิด เป็นเหมือนกันหมด ไม่แล้วใครจะบริหารเก่งแค่ไหนก็เป็น เพราะว่า มันไม่ มันเหตุการณ์อย่างเนี้ย มันไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้ เมื่อในอดีตอาจจะเกิดขึ้นแต่ควบคุมทัน แต่ตอนนี้มันควบคุมไม่ได้ <coughs> พูดง่ายๆว่ามันระบาดไปทั่วโลกแล้ว นะครับ ในส่วนของ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกพี่น้องนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ผมเป็นแฟนคลับผมหรือเปล่าที่กด Subscribe ผมละกันนะครับ แล้วก็ดูคลิปนี้ นะครับ ว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย คือหลายๆนักวิชาการหลายๆธนาคารหรือหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวภายใน สอง ปี แต่ผมมองว่าก็ประมาณนั้นแหละ สองถึงสาม ปี ไอ้ สองถึงสาม ปีเนี้ยไม่ควรลงทุนอะไรทั้งนั้น ควรมีเงินสดไว้ที่ตัว จะซื้อบ้าน จะซื้อรถ หรือจะซื้ออะไรบางอย่าง ต้องซื้อด้วยความจำเป็นเท่านั้น นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าต้องซื้อด้วยความจำเป็นเท่านั้น เราไม่รู้เลยว่าอีกกี่เดือนข้างหน้า <coughs> ต่อให้ได้วัคซีนขึ้นมาจริงนะครับ แต่ คุณคิดดูว่า เรากว่าจะกระจายวัคซีนไปทั่วโลก กว่าจะผลิตวัคซีนให้ครบกับทุกคน ทั่วโลก ทั่วโลกมีทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะครับ ประเทศที่ยากจนก็มีเยอะ นะครับ ประเทศที่ร่ำรวยก็มี ในประเทศแต่ละประเทศมีทั้งคนจนและคนร่ำรวย แน่นอน มันต้องถึงทุกคนตอนเนี้ย ไอ้วัคซีนตัวเนี้ย เพราะถ้ามันไม่ถึงเนี่ย มันก็สามารถแพร่กระจายเชื้อไปได้เรื่อยๆ ถูกไหม คุณก็เห็นอยู่แล้ว หก ตอนเนี้ยเดือนมิถุนา การแพร่ระบาดของเชื้อโรคตัวเนี้ย ตั้งแต่ปลายปีธันวาเมื่อปีที่แล้วที่ประเทศจีน ถูกปะ มันทำให้เห็นว่า เจ็ด เดือนเนี้ย ควบคุมอะไรไม่ได้เลย คาดการณ์กันผิดหมดทุกอย่าง เพราะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ เคยเล่าสู่ ทำคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่อ่านให้ฟังเรื่องโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่ แต่ผมก็ ทำให้ผมตอนนั้นผมต้องรีบทำรีบอ่าน เพราะว่าอะไร ผมมองว่าไวรัสตัวนี้แม่ง คือในอดีตอ่ะเราไม่เคยเจอเพราะว่าเราผมอายุสามสิบกว่าถูกปะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันยังเจอไวรัสบางอย่างที่มันยังควบคุมได้ แต่ตัวนี้มันทำไมมันควบคุมได้เพราะว่ามันอยู่ในร่างกายมันสามารถหลบได้สิบสี่วันภายในสิบสี่วันเนี้ยถ้าฉันไม่แสดงอาการเนี่ยฉันก็ปล่อย เชื้อไปหาคนอื่นได้อีกถูกไหม วันก่อน เจอที่เยอรมัน โรงฆ่าสัตว์ติดเชื้อโควิด เออ ที่ปักกิ่งเจอบนเขียงปลาแซลมอน มัน เป็นไหมมันมันมีอะไรพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ <coughs> ออกมาประกาศแล้วว่า มันอาจจะมีการระบาดรอบสองรอบใหม่ที่ร้ายแรงกว่าเดิม เมื่อวานมีคนติดเชื้อ เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนภายในวันเดียวนะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเยอะมาก และหลักๆอยู่ที่อยู่ในอเมริกาใต้ โอ้แบบผมเลยบอกว่าตอนเนี้ย คือถ้าใครเปิดประเทศเนี่ย แล้วรับคนเข้ามาเข้าออกเข้าออกโดยการไม่คัดกรองเนี่ยแน่นอนมีระบาดรอบสองแน่นอน นะครับเมืองไทยที่ยังไม่มีตอนนี้ที่หยุดการระบาดในประเทศได้เนี่ยก็ถือว่าเราช่วยเราช่วยกันร่วมมือกันอย่างดีนะครับตอนนี้เราต้องส่งเสริมการเที่ยวในประเทศไทยการใช้ของในประเทศไทยให้เยอะที่สุดเพราะคนต่างประเทศไม่สามารถเข้ามาได้เราก็ไม่สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้คุณไม่กลัวเหรอว่า เชื้อโรคจะติดคุณถูกปะ แน่นอนคุณกลับมาทุกคนกลัวคุณแน่นอน ถูกปะก่อนหน้านี้ใครแม่งมีข่าวว่าเป็นเนี่ยโอ้โหบ้าน บ้านแทบเป็นคนที่รังเกียจกันของคนชุมชนในแถวนั้นเลยอ่ะ เออ นะครับผมถึงบอกว่าผมก็คุยกับตัวเองแล้วคุยกับครอบครัวบอกว่าภายในสองถึงสามภายในสามปีนี้แหละสามถึงสี่ปีเลยเอาคาดการณ์เลยว่าไม่ควรทำอะไรทั้งนั้นไม่ควรลงทุนผมกะว่าจะออกรถคันใหม่ เมื่อผ่อนเสร็จแล้วเพราะว่าตอนนี้ผ่อนมาหกเลยปีนึงเป็นเจ็ดปีป่ะ ผมกะว่าเออปีที่แปดจะผ่อนจะออกรถใหม่มาขับแกร็บคาร์ ผมว่าขับแกร็บคาร์ถ้าถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ผมผมคุณจะรู้ว่าผมมาขับแกร็บคาร์อยู่ นะครับผมยังหยุดขับเลยเพราะว่า มันสู้ค่า maintenance ไม่ไหว เพราะว่าหนึ่งรถผมมาสามแสนสี่แล้วถูกป่ะ มัน มันสู้ค่า maintenance ไม่ไหวเราเลยจอดรถแล้วไปวิ่ง ไลน์แมนแทนแล้วก็วิ่ง Lalamove แทนอย่างที่คุณได้ชมคลิปผมผมต้องบอกว่าเราต้องมีแผนในแต่ละแผนในก้าวไปข้างหน้าผมก็เลยคิดกับ ครอบครัวว่า คันนี้อยู่ไปให้ถึงสิบปีเลย แล้วค่อยว่ากันใหม่ ไม่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยอีกหนึ่งปีเนี้ยเราเราอาจจะวิ่ง ไลน์แมนกับ Lalamove เพื่อผ่อนมาให้หมดภายในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แล้วก็อีกสามปีแล้วก็ใช้มันไปก่อน ใช้มันไปนะครับจนมันครบสิบปีแล้วค่อยว่ากัน ผมก็เลยบอกว่าเราก็จะมาผมจะมาพูดให้เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ให้ได้ฟังว่า อ่าอย่าเพิ่งคิดทำอะไรใหม่ๆ เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือซื้ออะไรแพงๆคุณไม่รู้เลยว่าในอนาคตของคุณน่ะ คุณจะตกงานหรือไม่คุณจะมีงานทำหรือไม่ ถูกไหม ถ้าคนตกงานขึ้นมาล่ะ หลายๆคนก็ตกงานกันทั่วโลก อเมริกาตกงานกว่าสี่ โอ้โห เยอะมาก เป็นประวัติการณ์แน่นอน เมืองไทยเด็กจบใหม่ตกงานแน่นอนบอกเลย นะครับ ก็เลยจะแบบอยากจะมาพูดว่าเตรียมตัวดีๆนะครับ เตรียมตัวดีๆ อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆนะ พยายาม พยายามเก็บเงินสดไว้ที่ตัวเองเยอะๆนะครับ พยายามอย่าเพิ่งลงทุนอะไร ถ้า ไปเป็น partner ใครได้เนี่ย ก็ ก็ ก็ทำ อย่างเช่น คุณวิ่ง Grab Bike คุณก็ไปวิ่ง Grab Food เอ่อ Get Food ได้ คุณไปวิ่ง ไลน์ แมน ได้ อ่ะ Food Panda ไม่ได้ เพราะว่า Food Panda เขาไม่เป็นกะ ถ้าคุณวิ่ง Food Panda คุณอาจจะไปช่วงหมดกะ คุณอาจจะไปวิ่ง Get Food หรือ Grab Food หรือ ไลน์ แมน ก็ได้ ในอนาคตมี BFAST มี Robinhood อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปสมัคร Skootar ก็ได้ พยายามทำสมัครอะไรหลายๆหลายๆด้าน นะครับ พยายามมอง ให้ไกล มองให้ถึงสามปีเลยว่าสามปีข้างหน้าเนี่ย คุณจะเก็บ คุณจะพยายาม ไม่ต้องทำอะไรให้มันแบบ ลงทุนเยอะๆนะ อย่างเช่น คุณถ้าคุณขับ Grab Car รถจะคุณรถคุณจะหมดอายุ คุณทำไงดี จะเอารถคันใหม่ดีไหม No ผมบอกเลยว่าห้ามไปทำอย่างอื่นเถอะ คุณเอารถคันนี้เก็บไปก่อน นะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เรามาคุยถึงวิธีว่า เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างในอนาคตนะครับ คลิปนี้มีอะไรมีข้อคิดเห็นยังไงก็แสดง ความคิดเห็นใต้คลิปมาได้นะครับ ผมมาเล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ของตัวเอง นะครับ ให้ฟังเพื่อนๆบางคนอาจจะเอาไปปรับใช้ หรืออาจจะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ เราต้องรอดนะครับ เราต้องอยู่รอด ตอนนี้เราต้องไทยเที่ยวไทย อยู่เมืองไทยเที่ยวเมืองไทยเท่านั้นนะ สองถึงสาม ปีนี้นะครับ ใช้ของไทยซื้อของไทยช่วยอุดหนุนซึ่งกันและกันแล้วเราจะ อยู่รอดไปด้วยด้วยด้วยกันในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ